สวัสดีครับ เอาพ้อกันนี่แล้วครับ ตอนต่อจากคลิปที่แล้วเมื่อกี้เนาะครับเนาะ เศร้าเมื่อยหลังจากเศร้าเมื่อยแล้วก็ออกมาย่างสะพานแดงต่อ นกกระย่างอหย่างมาตัวใหญ่แต่ มี ผมพ้อนกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้มันเป็นนกเหยี่ยวแดงนะครับเด้อ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิซูมสิเห็นชัดบ่ แต่ว่าเพิ่นมีป้ายบอกอยู่วังผมอ่า วังผมขี่รถไกลมามันมีเพิ่นมีป้ายบอกว่าอ่า จุดชมเหยี่ยวแดงเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันอยู่หม้องใดเนาะครับเห็นแต่ป้ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเห็นแล้วตัวหนึ่งนี่ มันมันอยู่จับอยู่เทิงป้ายนี่เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิ สิเห็นชัดบ่เนาะ ขออภัยเด้อพี่น้องคันเสียงบ่ชัดเพราะว่ามันลมครับมันมันมันลมทะเลครับผม เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ โอ้บ่ชัดดอกพี่น้องขออภัยเด้อพี่น้อง บ่ชัด ได้ยินเสียงมันฮ้องบ่พี่น้อง นี่ครับ เห็นสัตว์บ่น้อพี่น้องน้อ เด็กน้อยนักเรียนมันโดดเรียนมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพุ่น ไปแล้วครับไปแล้วครับมันบินหาเหยื่ออยู่ น่าสิจับปลานะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นเหยี่ยวแดงเด้อครับเด้อ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปสอบถามอ่า ซุมเพิ่นขายของอยู่เนาะทั้ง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 หน้าทางเข้ามาเนาะครับเนาะว่ามันจุดชมเหยี่ยวแดงนี่มันอยู่หม้องใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาย่าง ไปเบิ่งให้สุดสะพานแดงก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเวลาขาขาเฮา ขาผมกลับออกไปนี่เดี๋ยวผมสิไปสอบถามให้เนาะครับเนาะ ว่าจุดชมเหยี่ยวแดงเพิ่นอยู่หม้องใด แล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ หลังจาก อ่า เซาเมื่อยแล้วนะครับเนาะก็ย่างมาต่อก็น้ำก็ยังลงอยู่ครับนี่ครับกำลังไหลลงอยู่ครับนี่ครับ เห็นชัดบ่เนาะพี่น้อง บ่ชัดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีแต่ตมตะเลนเด้อครับนี่ แต่ว่าฝั่งนี้มัน ปูบ่หลายครับ ปูบ่หลายคือทางทางทางขึ้นมาเนาะครับเนาะ ครับทางปุ่นเป็นป่าชายเลนแล้วก็เป็น เป็นป่าชายเลนเป็นอันนั้นเนาะครับเนาะป่าโกงกางเนาะครับเนาะ เสียดายครับกล้องมันซูมบ่ค่อยดีครับกล้องโทรศัพท์ครับบ่ได้ซื้ออุปกรณ์เสริมเนาะครับเนาะ เดี๋ยว พี่น้องติดตามหลายๆเด้อเดี๋ยวผมสิซื้ออุปกรณ์เสริมมาให้เวลาอิหยังอยู่ไกลๆผมจะได้ซูมให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ทะเลครับพี่น้อง ทางนี้ก็มีคือกันปูแต่บ่หลายคือทางขึ้นมาเด้อครับเด้อ ทางขึ้นมาปูสิหลายครับ โอ้กิโลหนึ่งย่างจนล้าเด้อพี่น้อง <laughs> ย่างกลับฮอดรถบ่น้อพี่น้องเนาะ <laughs> นกหากินครับ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นกน้อยหากิน ตามชายเลนนั้นนะครับเนาะ เป็นฝูงเลยครับ เอ่อผม รู้สึกว่าผมสิเห็นคนหาหอยอยู่เด้อครับเด้อพุ่นเด้อ แต่ว่ามันกล้องกล้องเราซูมบ่ได้เนาะครับเนาะซูมซูมไกลๆแล้วมันมันบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เด้อเสียขี้เขียวๆ ครับผมครับ ขันบ่ บ่ชัดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันมันมัน บ่มีอุปกรณ์เสริมเนาะครับต้องใส่ใส่ตัวกล้องในโทรศัพท์ซูมเอาเองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไว้มีอุปกรณ์เสริม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นป่าชายเลนเป็น อ่า น้ำมันลดเนาะครับเนาะมีแตะเลนนะครับเนาะมีแตะเลนตะนั่นเนาะครับเนาะ ขออภัยเด้อพี่น้องภาพบ่ ชัดบ่สละสลวยปานใดอยู่กลางแดดครับ กลางแดดเปรี้ยงๆเลยครับ ใกล้สุดแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดไว้หม้องให้น้ำมันไหลลงเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้กั้นเบิดเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นเอาเอาหินมากั้นไว้กั้นคลื่นเนาะครับเนาะ รู้สึกว่าผมสิเห็นเหยี่ยวอีกแล้วสองตัวพี่น้องแต่ว่ามันอยู่ไกลครับ แต่ อ่า สายตาผมเองที่ผมยืนอยู่นี่ผมเห็นชัดครับ เห็นชัดเลยครับแต่ว่า พอเขาเอากล้องถ่ายเข้าไปแล้วมันมันสิบ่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 เห็นชัดเด้อครับมันต้องซูมเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมผมสิพาไปเบิ่งหม้องหม้องที่เพิ่นว่า จุดชมเหยี่ยวนะครับเนาะ มันอาจจะเห็นหลายอาจจะเป็นฝูงเลยก็ได้เนาะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นเหยี่ยวแดงนะครับเด้อ โอ้มีคนหาหอยอยู่ครับนี่ครับ มีเรือแล้วก็มีเห็นเขาเจ้าหาหอยอยู่ครับ นี่ครับสุดส่ำนี้เนาะครับเนาะ ต่อไปกะ เป็นทะเลล้วนๆเนาะครับเนาะ ป่าชายเลน พุ่นเด้อครับเด้อ คนหาหอยอยู่พุ่นเด้อครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง พุ่นเด้อครับเด้อ ง่อมๆอยู่พุ่นครับ นี่ครับเหยี่ยวแดงสองตัวอยู่นี่ครับ แต่ว่ามันเห็นบ่ชัดเนาะครับเนาะกล้อง แต่ว่า สายตาที่ผมแนมนี่เห็นชัดครับ แต่ว่ากล้องเฮามันบ่ชัดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับสองตัวครับ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ชัดเด้อ เดี๋ยวไว้เฮามีอุปกรณ์เสริมเดี๋ยว จังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กะ ต้องขออภัยเด้อพี่น้องมันมันบ่ชัดอีหลีครับ ซูมแฮงซูมแฮงซูมไกลๆแฮงบ่ชัดพี่น้อง ต้องขออภัยหลายๆ นี่ครับเพิ่นหาหอยเพิ่นหาหอยน่าจะเป็นหอยนางรมครับที่จับอยู่ไม้ไผ่นี่ครับเพิ่นเอาไม้ไผ่มาปัก ปักลงขี้เลนไว้เพื่อกันกันคลื่นเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับเพิ่นหาหอยครับเห็นบ่พี่น้อง เออเพิ่นหาหอยมาจากฝั่งพุ่นเพิ่นหลบมาเพิ่นมาหาอยู่ฝั่งนี้เด้อครับเด้อนี่เด้อ เห็นบ่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิมาทางพี่บ่เนาะจะได้ถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นหาหอยหยังเนาะครับเนาะ แต่ว่าทางพี่มันบ่มีครับหอยมันอาจจะมีแต่ปู เป็นวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็หาขายคือกันเนาะครับ น้ำลงเพิ่นก็หาหอยหาปูจั่งซี้แหละครับเวลาน้ำขึ้นเพิ่นน้ำมันขึ้นเต็มเพิ่นก็หาบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ หาได้เป็นช่วงๆก็ลำบากเนาะครับเนาะก็ ราคาแพงนิดนึงก็อย่าสิจ่มให้เพิ่นเด้อครับเด้อ <laughs> เพิ่นหาขายคือกันล่ะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับหางอมๆอยู่นี่ครับ ทะเลเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวซูมกลับไปหม่องเก่าก่อน นี่ครับ จังสี่ ภาพชัดอยู่ครับ เพราะว่าเราบ่ได้ซูมเนาะครับเนาะ คนก็บ่มีเด้พี่น้อง มีวังผมเข้ามานั่นมีอยู่บ่กี่คนหรอกครับ เดี๋ยวตอนนี้หันหน้ากลับแล้วเนาะมันสุดแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิหันหัวกลับเด้อครับเด้อ น้ำทะเลก็เริ่มลงไปเลิกแล้วครับเริ่มลงไปเลิกแล้วครับพี่น้อง ถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นนี่น้ำมันสิ น้ำมันสิขึ้นมาใกล้ๆสะพานที่ผมย่างอยู่นี่ครับมันสิเหมือนคล้ายๆว่าเราย่างอยู่กลางทะเลเลยพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันลงครับพุ่น ลงไปเลิกแล้วครับ งูกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ตะกี้อ่าช่วงทางเขามานี่ผมบ่ได้ถ่ายเนาะครับเนาะ แต่แต่ก่อนบ่ทันมีโควิดแต่คนมาเที่ยวหลายๆนี่ เพิ่นสิมีพวก ปลากุเลาแห้งแล้วก็ปลาอ่าปลาปลาเอิ้นปลากระบอกแห้งขายเนาะครับเนาะ แต่ว่า เมื่อกี้ผมผ่านขึ้นมาบ่บ่บ่เห็นมีเนาะครับเนาะ มีปลาหมึกแห้งพวก หอยพวกหยังเพิ่นสิขายหลายนะครับตะกี้เนาะครับเนาะ แต่นี่เจอช่วงโควิดมันคนบ่ค่อยมาเที่ยว คนบ่มาเที่ยวเพิ่นก็ขายบ่ได้เพิ่นก็เลยบ่พากันขายเนาะครับเนาะ ภาพอาจสิบ่นิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อุปกรณ์เราบ่ บ่บ่บ่คือมืออาชีพเพิ่นเนาะครับเนาะ พวก YouTube หมู่เพิ่นอ่า เพิ่นไปไกลแล้วนะเพิ่น มีคนติดตามเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วเพิ่นมืออาชีพแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็ มีทุนมีหยังนะครับ อุปกรณ์เพิ่นก็สิดีก็สิ ก็สิชัดเจนกว่านี้นะครับเนาะ ของเรายังมือใหม่อยู่นะครับเนาะต้องขออภัยด้วยพี่น้อง เห็นเหยี่ยวแดงแล้วสองตัวพี่น้อง มันน่าจะอยู่เป็นคู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง ไปใกล้ๆมันก่อน น้ำก็ยังลงอยู่ครับ อาจสิขึ้นอีกเที่ยหนึ่งก็อาจน่าสิเป็นมื้อแลงเด้อครับเด้อ ผมคิดว่าดอกว่า ผมก็บ่มีข้อมูลดอกครับว่ามัน ขึ้นจักโมงลงจักโมงนะครับเนาะ นี่นะครับ จับอยู่สองตัวน้อยๆตรงมอง น่าจะเป็นคู่มันเด้อครับ บ่ชัดดอกพี่น้องขออภัยเด้อพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นเอิ้นเหยี่ยวแดงนะครับเหยี่ยวทะเลนะครับเนาะ มันหากินปลาน้ำทะเลน้ำนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวอุปกรณ์พร้อมเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นว่าจุด จุดชมเหยี่ยวแดงนะครับเนาะ ตอนนี้เราไปกันต่อครับ อวยหัวกลับครับผม โอ้ยย่างเมื่อยแล้วพี่น้องกิโลหนึ่ง ไปกลับก็สองโลพอดี เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะโอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ผมจะพาไปเบิ่งไสอีกแต่ว่า เพิ่นว่ามีศูนย์อ่าอิหยังก็ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเด้อครับเด้อทางทะเลเด้อครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งนกกระยางไว้ก่อนนี่ <laughs> นกกระยางกับนกนางนวลพี่น้อง เห็นบ่น้อพี่น้องชัดบ่น้อ นกนางนวลพี่น้องเอ้ย บินเต็มอยู่ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอ่า อิหยังล่ะหม่องที่ผมว่า ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเลนะครับเนาะ ของสมุทรสาครเพิ่นเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ